โอเคครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเสียงท่อ AkraPovic นะครับ เหมือนมากงานเหมือนนะครับ เหมือนจริงๆครับอันนี้เคฟล่า อย่างดีนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นสเตนเลสแต่ว่าไปทำสี powder coating สีไทเทเนียมนะครับ คอท่อสวมสองนิ้วนะครับ คอท่อไม่มีคอบอมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังกันเลย ในรถ Yamaha Mslaz นะครับ ของน้องเตอร์นะครับ เดี๋ยวเดินวนๆรอบรถเลย นี่เสียงตรงท่อออกมาเลยนะครับ โอเค ต่อมามาฟังเสียงตอนเบิ้ลนะครับ อ่า สักห้าพันรอบประกัน ต่อมาสัก เก้าพันรอบแล้วกันนะครับ โอเคครับ ต่อมาเป็นรอบตัดนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ตัวป้ายนี้ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ คอท่อนี้ถ้าจะไม่ผิด หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ น้องบอกมาโอ้ยโอเคครับ จบการรีวิวแค่นี้นะครับ ท่อ AkraPovic งานเหมือนนะครับ เหมือนมาก ขอบคุณที่รับชมนะครับ